กาชาสาวม้าที่ดีที่สุดในเกมสำหรับมือใหม่ ถ้าเว็บคำนวณไม่ผิดพลาดช่วงต้นเดือนกุมภาจะมีหนึ่งกาชาที่เหมาะกับมือใหม่มาก เพราะอาจทำให้ท่านตามทันผู้เล่นเก่าได้ในกาชาเดียว กาชานั้นก็คือกาชาครบรอบหนึ่งปีที่จะ rate up สาวม้าสามดาวทุกตัวตั้งแต่เกมเปิดจนถึงกาชานั้น หรือก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่ที่พลาดกาชาสาวม้าแทบทุกตัวสามารถมาลุ้นกาชานี้ทีเดียวได้หมดเลย เทคนิคสำหรับคนที่อยากเตรียมตัวช่วงนี้คือเปิดกาชาคิตาซันให้ได้ เอ็ม แอล บี จากนั้นเก็บเพชรยาวยันเดือนกุมภาเพื่อเปิดรับสาวม้าสามดาวในเกมทุกคนทีเดียวในกาชาเดียว ลุ้นได้ทั้งระหว่างทางและเลือกได้ทุกตัวตอนได้ตั๋วการันตี สาเหตุที่ผมบอกว่าเหมาะกับมือใหม่เพราะสำหรับมือเก่ากาชานี้จะไม่คุ้มเลย เพราะหลายคนเปิดสาวม้ามาเยอะโอกาสได้ตัวซ้ำจึงสูงมาก ผู้เล่นเก่าที่เปิดกาชานี้จะเปิดเพราะจะการันตี สองร้อย โลเพื่อเลือกสาวม้าที่อยากได้คนเดียว ซึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ และหากมีสาวม้าที่อยากได้เหลือไม่กี่คน ไปเปตั๋วเลือกสาวม้าการันตีครบรอบหนึ่งปีเลยจะง่ายกว่า อย่าลืมกดซับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่